โรงเรียนสิริเบญญาลัย สังกัดเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอิ๋วอีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องคำนามค่ะ ก่อนที่ครูอิ๋วจะพาเด็กๆเข้าไปสู่ในเรื่องของคำนามนั้น เรามาดูความหมายของคำนามกันก่อนนะคะ ว่าคำนามหมายถึงอะไร คำนามก็หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ สภาพ อาการ ลักษณะทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ยกตัวอย่างเช่น คน ปลา ตะกร้า ไก่ ประเทศไทย ความดี ความงาม กอไผ่ กรรมกร และจังหวัดพิจิตรค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทราบความหมายของคำนามแล้วนะคะ เรามาดูชนิดของคำนาม ว่าคำนามนั้นแบ่งออกเป็นกี่ชนิดค่ะ คำนามจะแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง คำนามชี้เฉพาะ และ สอง คำนามไม่ชี้เฉพาะ เด็กๆมาดูชนิดที่หนึ่งของคำนาม คือคำนามชี้เฉพาะว่ามีความหมายว่าอย่างไรกันค่ะ คำนามชี้เฉพาะ หรือเรียกว่าคำนามเฉพาะ คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ หรือสถานที่ เป็นคำเรียนเจาะจงลงไปว่า เป็นใคร หรือเป็นอะไร ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธชินราช เด็กชายวิทยวัฒน์ จังหวัดพิจิตร วัดท่าหลวง ส้มโอท่าข่อย พระอภัยมณี วันจันทร์ เดือนมกราคมเป็นต้น เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าคำนามชี้เฉพาะเนี่ย คือเรียกชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปเลย มีที่เดียว สถานที่เดียว หรือคนเดียว ประมาณนี้นะคะ มาดูชนิดที่สองของคำนาม คือคำนามไม่ชี้เฉพาะว่ามีความหมายและตัวอย่างเป็นอย่างไรกันค่ะ คำนามไม่ชี้เฉพาะ หรือเรียกว่าคำนามทั่วไป คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไป เป็นคำเรียกสิ่งต่างๆโดยทั่วไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ยกตัวอย่างเช่น ปลา ผีเสื้อ คน สุนัข วัด ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา เป็นต้น เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าคำที่คุณครูยกตัวอย่างไปนั้น ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นปลาชนิดใด ผีเสื้อสีอะไร คนชื่ออะไร นะคะ เป็นกล่าวถึงโดยทั่วๆไปไม่ได้จำเพาะเจาะจง คือลักษณะของคำนามไม่ชี้เฉพาะนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของคำนาม และชนิดของคำนามแล้วนะคะ คุณครูมีตัวอย่างเพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพชนิดของคำนามแต่ละชนิดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวอย่างของคำนามชี้เฉพาะ เช่น ดวงอาทิตย์ ธงไตรรงค์ สวนสัตว์ดุสิต โรงเรียนสิริเบญญาลัย วัดบางหัวเสือ เด็กๆดูคำเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างไปให้ เป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงไปเลยว่า เป็นสวนสัตว์ที่ไหน โรงเรียนชื่ออะไร วัดชื่ออะไร เฉพาะเจาะจงมีเพียงสถานที่เดียว หรือคนคนเดียว ประมาณนี้เรียกว่าคำนามชี้เฉพาะนะคะ ตัวอย่างชนิดที่สองของคำนามไม่ชี้เฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียน ชาวนา นกยูง สมุด หนังสือ กระเป๋า ลักษณะของคำที่ยกตัวอย่างเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะนี้ ก็คือกล่าวโดยทั่วๆไป ไม่ได้จำเพาะเจาะจง ชื่อ หรือสถานที่ อย่างเช่นคำแรกคำว่าโรงเรียน เป็นคำนามทั่วไป ก็คือคำนามไม่ชี้เฉพาะนั่นเอง ไม่ได้กล่าวจำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นโรงเรียนสิริเบญญาลัย โรงเรียนวัดสวนส้ม หรือโรงเรียนวัดบางหัวเสือ ไม่ได้จำเพาะเจาะจง ใช้แค่คำว่าโรงเรียนเฉยๆ จึงเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ แต่เมื่อไหร่ที่กล่าวจำเพาะเจาะจง เอ่ยชื่อโรงเรียนไปเลย นั่นหมายความว่าเป็นคำนามชี้เฉพาะนะคะ อย่างเช่น สมุด คำว่าสมุดไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าสมุดวิชาอะไร สมุดเฉยๆ คำคำนี้จึงเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะนั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของคำนามไปแล้วนะคะ คุณครูฝากแบบฝึกหัดให้เด็กๆกลับไปทบทวนในเรื่องของคำนาม เพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น มาดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ มาอย่างละห้าคำ โดยนำมาใส่ลงในตารางต่อไปนี้ค่ะ ตารางช่องแรก คำนามที่ใช้เรียกชื่อคน ก็อย่างเช่น เด็กหญิงสุดาพร เด็กชายแสนดี ประมาณนี้นะคะ คำที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ ก็อย่างเช่น สุนัข แมว ช้าง นะคะ คำที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งของ ปากกาดินสอ โต๊ะเก้าอี้ ต่อไปช่องสุดท้าย คำนามที่ใช้เรียกชื่อสถานที่ จะเป็นสถานที่อะไรก็ได้ที่เป็นคำนาม อย่างเช่น โรงเรียน วัด ดอยสุเทพ บางแสน ประมาณนี้นะคะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างมาให้ตรงกับหัวข้อที่คุณครูกำหนดมาอย่างละห้าคำนะคะ ในส่วนของวันนี้ขอขอบใจเด็กๆที่ตั้งใจฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ